วันนี้ร้อง
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรภาษาลุงพลนะครับแม่เจ้านิกนะครับ
มื้อนี้ร้องอีกแน่
มือนี้ร้องอีกแน่ค่ะลูกลูกเสียว่ามือนี้ร้องอีกแน่เหมือนกัน
ขึ้นร้องม่วนแท้
ขอลองด้วยค่ะขั้นลองร้อนเนี่ยมากนะคะพี่น้องเอ้ย
ครับ ป้าแตนพูดอะไรเนาะป้าแตนเนาะ
ใจเหงา ก็เริ่มไว้
นะครับ
แม่ละโพข้าวยัง
หยุดหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน
โอเห็นเราได้ดัง
หากอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง
อ้าวนิกกี้ แลนตาม เราเริ่มเหรอ ไปหากินข้าวแล้ว
ที่ ทุกลมหายใจ มีหลวงพ่อเลยนะพี่น้องก็มันหนาว มันหนาว ทั้งเบาทั้งสดนะพี่น้อง
ลูกคอลูกคอเจ็ดชั้นเหรอ
ลูกเสือ
โอ้ลูกเสือแล้วครับ
สุดยอด
เจ็ดสั้น
เมื่อคืนปล่อยไปสองเพลงครับลุงเสือ ต้องมาทายวันนั้นมา
ป้าแตนจัดประกวดร้องคาราโอเกะแข่งกัน
แม่นบอกเหรอ ญาติอยู่ญาติยูทูบเบอร์เนาะวันที่สอง
รอบมาเป็นเต้นเลยวะเนี่ย
ร้องเป็นแบบมึงไป
เอ็มจะเป็นแดนเซอร์ให้นะครับ
มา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 ตามก้นน้องนกยูงแล้วไอ้ที่ปากเป มาแล้วมาแล้วตามก้นน้องนกยูงเลยเนี่ย
คนเคยหา ความทำให้ มีรถ เป็นอย่างลุงพง ลุงพงย่างเขามาย่างเขามา ป้าเรียกยอดวิวสัน ไก่แล้วค่ะไก่ละเด้อ ป้าจึงเบิ่งเอ็มวีเจ้าของอยู่จักคนจะตัดต่อเป็นยังไงเนาะเอ็มวีไปเนาะ ขออ้ายได้บ่ ขอได้บ่ขออ้ายได้บ่ขอได้บ่ กดไลค์ได้หลายเด้ออ้ายเด้อ
เข้าเข้าว้าวว้าวเข้า
เอาเปิดน้ำ
เปิดน้ำเลยนะ
โจ้เปิดน้ำนะโจ้
เดี๋ยวโจเปิดให้ครับ
เปิดเลย
ฝนจะตก ฟ้ายังส่งทาง เป็นเมฆเทาเทา เป็นคน สื่อสาร ก่อนจะเปียกฝนยัง ก็ จบฉัน ฟ้าฝนนั้น ยังมีน้ำใจ อาย น้ำใจสีฟ้า หมดจะจากลา ต้องไง ฝากเพลง มาฝากหนาวเด้อพี่น้องเด้อร้องเพลงไปต้านหนาว